ชุดสวมแก้วเก็บอุณหภูมิจากเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วนะคะ เสื้อผ้ายืดที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็นำมาทำเป็นไหมผ้ายืดนะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะนำไหมผ้ายืดชุดนี้นะคะ ไปทำเป็นชิ้นงานนะคะ ชุดกระบอกน้ำ และจะเน้นการต่อไหมนะคะ ต่ออย่างไรนะคะ ให้สวยงามนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ จากไหมผ้ายืดที่เราตัดขนาดความกว้างนะคะ หนึ่งนิ้วนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะ ก็จะใช้เข็มขนาด สิบ มิลนะคะ ในการถักไหมผ้ายืดชิ้นนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นถักกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ จากการถักโซ่นะคะ ทำตามวิดีโอได้เลยค่ะ ถักโซ่ความยาวให้เท่ากับรอบก้นกระบอกน้ำของเราเลยนะคะ หรือว่าก้นแก้วน้ำของเราค่ะ เราอาจจะมีกระบอกน้ำหรือแก้วนะคะ ที่ขนาดไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราถักโซ่เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำไปวัดนะคะ รอบก้นแก้วหรือกระบอกน้ำของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ พอดีแบบนี้แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถักกันต่อเลยนะคะ ถักเชื่อมนะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อไหมกันค่ะ แทงลงไปในหลักแรกของโซ่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็พันไหมดึงออกมาเลยค่ะ ค้างเข็มไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อไหมเส้นใหม่กันเลยค่ะ ใช้เข็มเกี่ยวไหมเส้นใหม่และดึงลอดสองห่วงนะคะ ที่อยู่ในเข็มพร้อมกันเลยค่ะ จับปลายไหมเส้นเก่าและเส้นใหม่คู่กันแบบนี้ไว้นะคะ และมาทำการถักโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อขึ้นแถวต่อไปในการถัก X ต่อกันเลยค่ะ เราจะทำการถัก X นะคะ ซึ่งเป็นลายพื้นฐานนะคะ โดยที่ถักลงไปในหลักแรกนะคะ และให้รวบปลายไหมเส้นเก่าและเส้นใหม่ไว้ด้วยกันนะคะ เป็นการเก็บไหมไปในตัวค่ะ ถัก X สองหลักนะคะ ในการเก็บปลายไหมนะคะ และทำการถัก X ต่อไปให้รอบเลยนะคะ ลาย X นะคะ หรือว่าควักธรรมดานะคะ เป็นลายพื้นฐานค่ะ ที่เราสามารถเริ่มต้นนะคะ ไม่ยากนะคะ และสร้างชิ้นงานได้มากมายเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมการต่อไหมนะคะ อีกครั้งนะคะ ไหมเส้นเก่าค่ะ เราจะคาเข็มไว้สองห่วงแบบนี้นะคะ และเกี่ยวไหมเส้นใหม่นะคะ ออกมาลอดสองห่วงพร้อมกันแบบนี้เลยค่ะ ทำการถัก X นะคะ เก็บปลายไหมนะคะ ทั้งเส้นเก่าและเส้นใหม่นะคะ เก็บปลายไหมแค่สองหลักพอนะคะ จากนั้นก็ปล่อยปลายไหมทั้งสองเส้นออกมาเลยค่ะ และทำการถัก X ต่อไปเลยค่ะ ทำการจบแถว X แถวที่หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะชิ้นงานของเราก็เป็นวงกลมนะคะ ลาย X เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ละค่ะปลายไหมเห็นไหมคะ ที่เราเหลือไว้นะคะ ตอนนี้เราเอากรรไกรนะคะ มาตัดออกได้เลยค่ะ เพราะว่าเราทำการถักเก็บปลายไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่หลุดออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูชิ้นงานชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำชิ้นงานชิ้นนี้ไปลองกับก้นของแก้วนะคะ หรือกระบอกน้ำของเรากันเลยค่ะ ดึงให้ยืดนิดนึงนะคะ เพื่อความกระชับนะคะ นี่ค่ะ พอดีนะคะ นี่คือข้อดีของไหมผ้ายืดนะคะ อ่า พอดีแล้วค่ะ กระบอกน้ำของเรานะคะ ก็จะมีช่วงแคบด้านล่างอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถักลาย X ขึ้นไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ในการขึ้นแถวใหม่ก็ถักโซ่หนึ่งครั้งค่ะ และถัก X นะคะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ รอบเลยค่ะ ความสูงนะคะ เราจะถักให้เท่ากับส่วนแคบของก้นกระบอกน้ำของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ก้นกระบอกน้ำในส่วนแคบนะคะ เราก็ทำการถักความสูงพอดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นการถักขยายค่ะ ทำอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นแถวต่อไปด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเรามาถักขยายกันเลยค่ะ ถัก X ควักธรรมดาสองหลักนะคะ และในหลักที่สามค่ะ ให้เราถัก X ลงไปสองครั้งนะคะ หรือเรียกว่าถัก X ธรรมดาสองครั้ง ถัก V หนึ่งครั้ง ทำแบบนี้นะคะ ซ้ำๆจนรอบเลยค่ะ เมื่อเราถักรอบแล้วนะคะ ในแถวต่อไปนะคะ เราก็จะทำการถัก X รอบโดยไม่ต้องขยายแล้วนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปลองกับแก้วของเราอีกครั้งนะคะ ดูการถัก X สองครั้งนะคะในช่องนี้ และการถัก X หนึ่งครั้งในช่องนี้ การถัก X หนึ่งครั้งในช่องนี้ และการถัก X สองครั้งในช่องนี้ค่ะ เมื่อเราทำการขยายแล้วเราก็มาถัก X หนึ่งครั้งนะคะ ในแถวต่อไปนะคะ จนจบชิ้นงานของเรากันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการต่อไหมและเปลี่ยนสีในแถวต่อไปนะคะ ขึ้นแถวไหมด้วยการถักโซ่หนึ่งนะคะ และถัก X เก็บปลายไหมสองหลักให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะไหมเส้นเก่าของเราคือสีดำ ไหมเส้นใหม่ของเราคือสีเหลืองนะคะ ก็จะทำให้เห็นการต่อไหมชัดขึ้นนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เมื่อเรานำสีเหลืองมาถักคั่นแล้วนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะสวยงามและดูมีเสน่ห์ขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะชุดสวมกระบอกแก้วของเราก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ ขาดอีกนิดนึงค่ะ คือสายถือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการถักสายถือกันเลยนะคะ อันนี้นะคะใครชอบยาวก็ถักให้ยาว ใครชอบสั้นก็ถักสั้นนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ขึ้นแถวกันเลยนะคะ และให้ถัก X หรือควักธรรมดานะคะ สามหลักค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการพลิกกลับด้านนะคะ และถักโซ่หนึ่งเพื่อขึ้นแถวต่อไปค่ะ ถักกลับไปกลับมานะคะ แบบนี้นะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้ว ในส่วนที่เป็นปลายไหมนะคะ ที่โผล่ออกมาจากการต่อไหมนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ อ่า ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปถักเชื่อมสายถือกันต่อเลยค่ะ นำชิ้นงานมาชนกันเลยค่ะ และถักเชื่อมสองชิ้นให้ติดกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถักเชื่อมกันเสร็จแล้วนะคะ อ่า ให้ดึงนะคะ ดึงไหมออกมาเลยค่ะ ให้เป็นเส้นเดียวแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทำการเก็บไหมกันให้เรียบร้อยนะคะ ให้เกี่ยวไหมมาไว้ด้านในนะคะ และใช้ไหมด้านในในการถักผูกไว้เลยค่ะ อ่า ยังมีอีกนะคะ ก็มาเก็บไหมด้านล่างชิ้นนี้กันนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เกี่ยวไหมมาไว้ด้านในเลยค่ะ ผูกปลายไหมเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปลองใส่กันเลยค่ะ ว้าว เป็นไงคะ สวยงามนะคะ แต่ยังไม่จบนะคะ เราไปเพิ่มความเก๋กันอีกสักนิดค่ะ นี่ไง เรายังมีไหมสีเทานะคะ เหลืออยู่นะคะ นำไปตกแต่งด้านล่างนะคะ ผูกแบบนี้นะคะ อ่ะ ไปทำกันต่อเลยนะคะ ทำอย่างไรไปดูกันนะคะ นี่นะคะ ใช้เข็มถักนะคะ เขี่ยลงไปด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะเกี่ยวไหมสีเทาค่ะ พับครึ่งนะคะ ตัวเส้นไหมสีเทานะคะ เกี่ยวกับเข็มถักของเราเลยค่ะ แล้วดึงออกมานะคะ อ่า ทำการคล้องปลายไหมเลยนะคะ ดึงเลยค่ะ ปลายด้านล่างสองข้างนะคะ ก็ทำการผูกนิดนึงนะคะ ไปชมกันอีกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นงานของเรานะคะ สวยเก๋เท่ไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งและก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปอีกนะคะ